เนี่ยแสดงงูอะไรนะนี่ท่านบอกมังกีมะวาลิงอาแล้วจิงหรือเนี่ยโอ้มันเขาพูดไ็นชัดหรือว่าเราลุงลงลงลืมลงลืมอ่าไม่ว่าขอผอพรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพวกผมจะเดินทางดีที่ได้ดีใจที่ได้มาเจอ กมีอะไรกหวลสักรอบติดตามท่านดีอไปเดี๋ยวพรที่แุ่่มหัที่โมาจะมีปส์รูปโพมพอูนคทานช่องเก่าพิมโดนปิดไปแล้วเขาเปิดใหม่นะคือพรมันอยู่ตรงนี่เป็นพวงมาันเห็นท่านเป็นีีท่านรู้รู้เรื่องนะครับแต่ประสบอุบัติเหตั้งแต่นุ่มๆเ เฮ้ยเฮ้ยถือว่าได้บุญมีเซอร์เรีลนะท่านเอ้ยผมผมผมรลปก่อยแล้วไม่ต้องท่านเอาคนนั้นเลยเข้ามาเยี่ยมเฮ้ยไม่เป็นไรจบคลิปแล้วท่านโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะท่านนะครับผมสหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับอ่าากช่องอฝากช่องอฝากช่องเมจิกซูเปอร์ไบท์นะครับผมเมจิกซูเปอร์ไบท์อ่ะเมจิกซูเปอร์ไบท์อันนี้ไม่เป็นไม่ไม่มีส่วน โอเคครับอันนี้เขาช่องเนี่ยทำกับผ้าเดี๋ยววันนี้ทำเสร็จเดี๋ยวมามอบไปท่านกินเสร็วแบบดีใจเนาะได้มาเจอท่านโอเคครับวันนี้ครับวันนี้ไปแล้วไปท่านอ่ะ่อไปขอหนึ่งคนงานผิดอ่าอ่าคาราบาลคาราบาลคำคืนนี้ถ้าแกเมียลงเกลงได้ครับเดี๋ยวจะมีการจับมือทำงานแต่แกก็ไม่ลงลูกเสืออ่ะเราจับมือกันเฮ้ยจะปล่อยแล้วเอาเป็นคนนี้บ้างตากล้องอ่ะเฮ้ยอยู่แต่เบื้องหลังไงอ่ะเดี๋ยวเขาจะลาจับมือ เป็นพรเป็นพรเฮ้ยไม่มีใครได้จับมือลูกสโลปนี่ลูกเสือนะเพลงนี้แบบสมัยไหนนะท่านตั้งแต่ท่านยังเป็นนานแล้วมไม่ต้องจำารหรอกนะไม่ได้ใช้ประโยชน์วิชานี้ท่านเออไปเถิดเดี๋ยวผมไปแล้วครับผมไปเถิดไปไปเออไปเถอะไปเลยครับผมี่เอบ,บพอ่อเสร็จแล้ว อ่อไม่ใช่อ่บนี่ครับคนนี้ครับต้องถามพ่อเพราะว่าประสบวัติีตั้งแต่อายุเท่าไหร่ตกลงมาหัวฟาดครับโอเคครับ